อาตานิอัตตาณิสาปาลิวารานิสาปาลิวารานิพิภุสังคสักพิภุสังคสะกโอนุชยามะโอนุชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิภุสังโฆพิภุสังโฆอิมานิอิมานิอาตาณิอาตาณิ สับปะรดวารานีสับปะรดวารานีเกษุสังกัษกุจนิปิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีคาระตังทีคาระตังพิตายะพิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานญาจะข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ทั้งหลายข้าพระเจ้า hmm. ท <tor anden> ั้งหลายขอน้อถวายขอน้อมาไหว้พระตาหารพระตาหารพร้อมด้วยพร้อมด้วยบริวเหล่านี้บริวาทั้งหลายเหล่านี้แต่พระพิสุทธิสงฆ์แต่พระพิสุทธิสงฆ์ขอพระพิสุทธิสงฆ์ขอพระพิสุทธิสงฆ์จงรับจงรับ ทหารทหารพร้อมด้วยพร้อมด้วยปริวัตทั้งหลายเหล่านี้ปริวัตทั้งหลายเหล่านี้ขอบคุณเจ้าทั้งหลายขอบค่าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมากพุทธิพานธ์เพื่อมากพุทธิพันธ์เกิดขึ้นมา จะลอยกันนานๆเธอจลอยกันละนานเธอ